สวัสดีครับขณะนี้อาจารย์กำลังเดินทางไปทำ คิ้วทำดวงชะตาทำลายมือ นอกสถานที่นะครับ อาจารย์มีเปิดบริการทำนอกสถานที่ทั่วไทยนะครับ นัดจองอาจารย์จองคิวล่วงหน้าประมาณ1อาทิตย์นะครับ ไม่ต้องเสียค่ารถค่าเดินทางนะครับ ที่พัก เพราะว่าบางทีมาจากต่างจังหวัดมาไกลๆมาพบอาจารย์นี่ก็อาจจะใช้เวลาเป็นวันหรือหลายวันในการเดินทางมาแล้วต้องมาเช่าห้องเช่าที่พักทำคิ้วทำดวงอีกเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์เลยเป็นฝ่ายเดินทางไปหาลูกศิษย์เองนะครับ วันนี้ก็มีคิวไปทำที่ศรีราชานะครับทำลายมือ นะครับทำดวงทำคิ้ว นะ กับบริษัทในหน้าสรรหานินทรัพย์นะครับ ใครสนใจจะทำคิ้วทำดวงเปลี่ยนดวงชะตากับอาจารย์ก็โทรมาได้ 0843666465 นะครับ สายตรงอาจารย์เลยนะครับ หรืออยากสนใจว่าคิ้วคืออะไรคิ้วเทวดาเป็นยังไง คิ้วมนุษย์คิ้วยักษ์เป็นยังไงก็เข้าไปที่ YouTube ได้นะรายละเอียดนะ พิมพ์คำว่าสักคิ้วเทวดาก็ขึ้นจะมี YouTube ของอาจารย์ที่ ดูดวงดูคิ้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อทางช่อง 5 สื่อทาง ช่อง 8 Channel Thailand นะครับ หรือว่า จะเป็น YouTube หรือรายการอาจารย์ที่ออกหลายๆรายการก็ไปเปิดดูได้พิมพ์ว่าสักคิ้วเทวดานะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ มี ชีวิตที่ดีมีการเงินการงานที่ดีทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จผลดังใจปรารถนาทุกประการนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ